กินข้าวอยู่เหรอ อยู่บ้านไม่เบื่อหรือไง โทรมาถามเพื่อความแน่ใจเท่านั้น ว่าคนที่รักที่คอยเชื่อใจ กำลังโกหกกัน รู้ไหมมันทำให้ฉัน ใจหาย กับสิ่งที่ฉันได้ยินกับหูที่เธอบอกให้รู้ มันไม่เหมือนที่ฉันได้ดูได้เห็นกับตา ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลัง นอกใจมีใครอีกคน ท่าทางจะรักกันมากท่าที่ฉันดูมีความสุขล้น ถ้าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ